วิธีการลดต้นทุนทางการเกษตรของคุณวินิจ ถิตผาด โดยการนำหญ้าหรือวัชพืชมาหมักกับดินในแปลงปลูก เพื่อเพิ่มแร่ธาตุและความร่วนซุยให้แก่ดิน รวมถึงการใช้แกลบดำในการเกษตร ซึ่งเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายและมีราคาที่ถูก สำหรับขั้นตอนในการทำเริ่มจากนำหญ้าที่ขูดหรือได้ให้ขาดจากพื้นดิน แล้วนำมากองเตรียมไว้ แล้วขุดดินกลบหญ้าให้เป็นรูปสามเหลี่ยม จากนั้นหมักกองดินไว้ 3 เดือน เมื่อครบกำหนดให้สับกองดินแผ่ออกด้านข้าง ให้มีความกว้างประมาณ 80 เซนติเมตรถึง 1 เมตร เพื่อขึ้นรูปแปลงปลูก จากนั้นกระทุ้งดินตรงขอบแปลงให้แน่น สำหรับหน้าฝนไม่ต้องกระทุ้งขอบแปลง เพราะจะทำให้น้ำขังในแปลงเวลาฝนตก ในขั้นตอนสุดท้ายให้ใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักเพื่อเพิ่มอินทรีย์วัตถุ และใช้แกลบดำเพื่อขับไล่แมลงศัตรูพืช
ครับการวิธี เตรียมแปลงปลูกผักแบบเรายกสามเหลี่ยมหมักหญ้านะครับ ข้อดีข้อหนึ่ง ก็คือเรากำจัดหญ้า ให้แปลงผักมันสะอาด สอง หญ้าที่เรา ตัดขุดออกมาแทนที่เราจะเผาทิ้ง หรือเอาไปกองทิ้งที่อื่น เราก็กลับให้หญ้านั้นมาเป็นปุ๋ย โดยที่เราทำสามเหลี่ยมดินกบไว้ ตั้งแต่ประมาณเดือนหนึ่งถึง3 เดือน หญ้าก็จะ เปื่อยยุ่ยเป็นปุ๋ยนะครับแต่แล้ว เราเตรียม ต้นกล้าผัก ต่างๆพร้อมแล้ว เราก็มา สับขอบลงทำแปลงเหมือนที่นี่นะครับวันนี้ เสร็จแล้วเราก็ดำผักเลย ทีนี้ หญ้าตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ย ธรรมชาติอย่างดีเลยทำให้ดินร่วนซุย แล้วก็มีจุลินทรีย์ ธรรมชาติอยู่ด้วยทีนี้เรามาเติมปุ๋ยคอกลงไปนิดนึง กับแกลบดำ ใส่ปุ๋ยคอกแกลบดำ2 ครั้ง ตลอดการปลูกผักขอบหนึ่งก็โอเคแล้วครับทีนี้ประโยชน์ของแกลบนี้มันจะมีกลิ่นของไฟไหม้ติดอยู่ ทีนี้โดยธรรมชาติ แมลงต่างๆ ก็จะกลัวไฟไหม้ป่า ถ้าไฟไหม้ป่าเขาต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดถึงที่สุดเลยเพราะนั้น ถ้าเราหว่านลงไปเขาก็จะได้กลิ่นไฟไหม้เขาก็จะหนี มดคันไฟเพลี้ยต่างๆ หรือด้วงดินด้วงแมลงต่างๆก็จะหนีครับก็จะไม่เข้ามาทำลาย และ มะละกอพริกมะเขือแล้วก็หว่านใส่ข้างบนหว่านใส่โคนด้วยโคนแล้วก็กันปลวกไล่ปลวกได้ด้วยข้างบนแล้วก็ไล่พวกเพลี้ยพวกแมลง แล้วก็ โรคเชื้อราแบคทีเรียต่างๆ เขาก็ต้องแก้ด้วยด่างเห็นไหมครับเพราะแกลบดำก็เป็นด่างทีนี้เราหว่าน มะเขือเปราะส่วนมากก็จะเป็นโรค ราสนิม หรือโรคแอนแทรคโนสอีกตัวหนึ่ง ที่ทำไหม้และไหม้ทั้งแปลง แต่ถ้าเอาแกลบดำหว่านโรยสัก2 ครั้งตลอด เดือนหนึ่งใส่2 ครั้งตรงนี้จะไม่มีใบด่างใบหยิกใบงอเลยนะครับ มันจะใสตลอดครับ
การนำวัสดุทางการเกษตรมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นอกจากจะเป็นการลดต้นทุนการผลิตแล้ว ยังช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุและจุลินทรีย์ที่ดี ดินมีความอุดมสมบูรณ์ ส่งผลให้พืชแข็งแรง แกลบดำยังมีกลิ่นไฟไหม้ที่ช่วยไล่แมลง ทำให้ลดการใช้สารเคมี ผลผลิตที่ได้มีคุณภาพ มีความปลอดภัย จนเป็นที่ต้องการของตลาดและผู้บริโภค